สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ โอ้แป๊บเดียวครับ จะเก็บงานแล้วครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆครับ โอ้ สวยจัดเลยครับ ฝีมือครับ คนขับรถใหญ่นี่มันต้องฝีมือครับถึงจะมีงานเยอะ ไม่ธรรมดาครับ ขนาดยังไม่ปัดใบกลับนะครับเนี่ย ใบดันกลับ แค่เดินหน้าอย่างเดียว แล้วก็ลูบตะเข็บนิดหน่อย โอ้ออกมาสวยงามเลยครับ จำจำจำเลยจำเลย เอ๊ะมันจะไม่ โนนทางนี้ ต่ำทางนู้นเลยวะ หรือยังไงวะ เอา เดี๋ยวไปเทดินก่อนครับ Ford New Holland ครับ ts90 ปึ๊บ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 มาเลยครับ โอ้ม้วนดินดีขนาดเลยครับ รถมันแรงเนาะ มันบ่สูงกว่า ว่ามันสูงอยู่ดิ อ้าวไก่ทายได้ไหม เอาดูวิธีการจกดินออกจากมุมครับ โอ้สายหางครับดึงดินออกก่อน อันนี้จะส่วนมุมออกครับส่วนดินออกจากมุม เอาจาก ตีนคู เอาละ ตัดซ้ายตัดขวาครับ เก็บมุมครับ โอ้มัน ว่ามันเอียงทางนี้ดีนี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมาผมจะมาติดตามครับ ว่ามันจะหลอกตาผมไหม ผมก็ว่าตาผมเอียงอยู่เลย ว้าผมก็ขับรถเหยียบด้วยกัน บ่รอดแท้ๆน้ำหงอยู่มุมนี้แท้ๆครับ เอาต้องรอลุ้นครับว่าจะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปฝนลงนู่นแหละ ฤดูฝนนู่นแหละเดี๋ยวจะมาดู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับจะไปกินข้าวครับข้าวเที่ยงครับ งานดินก็ร่อยหรอแล้วไม่มีแล้ววันนี้ โอเคครับ ฝากติดตามฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ในการทำคลิปทำช่องกันต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดให้แล้ว ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ